สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ลูกเขยนะคะ ลูกไข่ลูกเขยเราจะต้องเอ่อใช้ไข่เป็ดค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็จะ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ก็เปิดไฟ เดี๋ยวเราจะต้มสักแปดนาทีนะคะ แล้วมาดูอีกที ค่ะไข่ครบแปดนาทีแล้วนะคะ เราจะมาตักขึ้นแล้วแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ แช่แช่น้ำน้ำเย็นนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปแกะเปลือกออกค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันวันนี้ วันนี้เราจะมาทอดก็ต้องใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ยี่ห้อเกสรนี่ค่ะ เราจะมาทอดพริกก่อนนะคะ เป็นเชียว ทีนี้ พริกมันใหญ่ไปหน่อยเม็ดเล็กมันไม่มีก็ได้ พริกใหญ่ก็หย่อน เนาะมันใหญ่ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็จะมาเอา หอมซอยนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟกลางๆค่ะ ค่อนข้างจะอ่อนนิดนึง จะใช้หอมหอมแดงไทยนะคะ ก่อนสีเข้าออกเหลืองหน่อยแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ คั่วไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะ เดี๋ยวก็จะเหลืองจะไหม้ ค่ะพออย่างนี้เราก็เอาขึ้นมาก่อนนะคะ เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำมันลงไปอีก เอาน้ำมันปาล์มนะคะ วันนี้เราใช้น้ำมันปาล์ม ก็เปิดไฟ แล้วก็ไข่ลงค่ะ เขี่ยให้เขากิ้งไปกิ้งมานะคะก็จะได้เจียมทั่วๆค่ะ ค่ะนี่ก็เตรียมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักไว้ที่ชามนะคะ ค่ะทีนี้เราน้ำมันที่เราเมื่อกี้ทอดไข่เราก็เทออกนะคะเหลือเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นเองไปตรงนี้ แล้วเราก็ปิดไฟไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ จะใส่ น้ำเอ่อน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ ทีนี้เราก็เปิดไฟ ยีให้น้ำตาลเขาละลายเลยค่ะ พอมันเดือดแล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนเลยค่ะ ให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม ถ้าไม่แน่ใจเราก็ชิมดูได้นะคะ จะเติมน้ำมะขามอีกหน่อยนะคะ น้ำตาลอีกหน่อยนะคะ ไปลองชิมดูนิดนึง เปรี้ยวหวานเค็มสามรสใกล้เคียงกันนะคะ เคี่ยวให้เขาข้นๆเหนียวเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไม่ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะอ่านี่ค่ะ เดี๋ยวเขาขอพักสักนิดนึง เขาเซ็ตตัวลงไปก็จะเหนียวกว่านี้อีก ค่ะ อย่างนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เวลาเรา จะมารับประทานแล้วก็ไข่นี่ผ่าเป็นสองซีกนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำนี่ราดค่ะ แดงนะคะ หอมเจียวค่ะ หอมเจียวที่เราเมื่อกี้เราเจียวไว้นะคะ ใส่เยอะๆแรงหอมดี ไข่ลูกเขยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลองทำดูได้นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ